สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ออกจาก home school นะคะ ก็คือออกจากห้องเรียนที่บ้านมาข้างนอกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็คือพาน้องมา สูดอากาศหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ สถานที่ที่ไปก็คือจันทบุรีนะคะคาบาน่ารีสอร์ทค่ะคาบาน่ารีสอร์ทจันทบุรีนะคะ พอดีป๊าป๊ามาดูงานก็เลยติดสอยห้อยตามมานะคะ แล้วก็ก่อนกลับกรุงเทพก็ขอป๊ามาทะเลนะคะ คืนหนึ่งพาน้อง โอลี่มา ดูทะเลหน่อย เพราะว่าน้องอ้อนวอนขอเหลือเกินป๊าป๊าพาเลไปเลไปเลนะคะ ก็เลยต้องพามา ดูวิวนะคะ ก็เลย ดูวิวน้องชอบมากนะคะ จะเป็นรีสอร์ทติดทะเลเลยนะคะ ราคาห้องหลักพันจ้า สอบถามได้เลยนะคะคาบาน่ารีสอร์ทจันทบุรีจ้ะดูจุดเช็คอินจุด ถ่ายรูปเยอะมากขอบอกวิวสวยค่ะ วิวสวยมากนะคะ แม่ถ่ายได้ไม่หมดหรอกนะ เพราะว่าต้องดูน้องด้วยนะคะ น้องดู ดีที่ดีใจที่สุดก็คือเจ้าตัวเล็กชอบนะคะ แล้วก็ยอมเหยียบทรายครั้งแรก ยอมลงน้ำทะเลครั้งแรกนะคะ นอกจากจะเหยียบน้ำทะเลแล้ว ขอป๊าป๊าบอกพาหนูลงทะเลหน่อย เล่นน้ำเล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ ทั้งที่อากาศเย็นวันที่ไปอากาศช่วง 8 โมง 7-8 โมงนี่คือ 17-18 องศานะคะ แล้วก็พาน้องลงตอน 9 โมงประมาณ 21-22 องศาได้นะคะ
มาแล้ว
แต่น้องอยากจะลง พอแดดออกเลยก็เลยพาลงแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่า
<laughs>
เขามาแล้วเนาะเขาต้องการก็ให้เขาลงนะคะ แต่ว่าลงไม่นานค่ะ มีแดดหน่อยอะไรหน่อยก็พอลงทะเลแล้วก็อุ่น
ยืนดีๆนะคะ
นะคะ
ท้องนะ
ก็ดีใจมากๆค่ะที่ เป็นการพามาแล้วคุ้มอะ เพราะว่าน้อง
ที่สงสัย
จากที่ไม่ยอมเหยียบทรายเลย ไม่ยอมลงน้ำทะเลเลยนะคะครั้งนี้อ้อนวอนขอเอง นะคะ แล้วก็เขาก็ยอมลงยอมเล่น
นู่นเล ย
นะคะ ดูอาหารเช้าจ้าบุฟเฟ่ต์นะคะ อิ่มนะคะ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ แล้วก็เก็บของต่อไปจ้าสถานีต่อไปก็คือ Oasis ค่ะ
อ๋อ
ก่อนจะไปชมโลมา เราก็มาให้อาหารปลาคาร์ฟก่อนนะคะ ก่อนจะไปชมโลมาเราก็มาให้อาหารปลาคาร์ฟกันก่อน ดูเด็กน้อยตื่นเต้นกับปลาคาร์ฟนะจ๊ะ เห็นปากหวอๆจะเอานิ้วแหย่ปากปลาคาร์ฟจ้า
ระวังลูกหล่น หล่น
นอกจากนั้นนะคะก็คือพาน้องมาดูปลาหมอทะเลค่ะ ซึ่งตัวใหญ่
คว้าลูกไว้ก่อน
มากๆนะคะ
จับลูกดีๆ
ตัวใหญ่มากขอบอกทานได้ทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเราให้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์กันที่จริงมีกวางนะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงให้อาหารปลาหมอทะเลจะเป็นเรือถีบนะคะ แล้วก็ รอบๆนะคะ ก็จะเป็นการให้อาหารกวางนะคะ เราก็เดินได้ กำลังจะไปให้อาหารกวาง แต่ว่าเดี๋ยวแสดงโชว์ dolphin ก็จะมาแล้วนะคะ ก็เลยต้องไปดูโชว์ก่อนนะคะ
The dolphin play
มาจ้า มาดู
show โดนโชว์ออกไปไกลๆโล้มาก็โชว์ขยับห่วงครับท่านผู้ชมทำได้หรือเปล่า
โลมาแสนรู นะคะ Oasis Sea World นะคะ
ทำได้หรือเปล่าเอาเก็บห่วงแล้วส่งคืนหน่อยเร็วสินสมุทรอยู่ไกลๆอ่ะสินสมุทรอยู่ไกลๆเก็บห่วงแล้วส่งคืนหน่อยอ่ะสี
น้องตื่นเต้นมากเพราะเป็นการ ดูโชว์ครั้งแรกนะคะ เห็นโลมาครั้งแรก น้องตื่นเต้นมาก ไม่ใช่แค่น้องนะคะ หม่าม้าก็ตื่นเต้น ทั้งๆที่ก็เคยดูที่สกีเวิลด์แล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่เป็น โลมาสีชมพู ครั้งนี้ได้ถ่ายรูป
ก็คือน้องเอกเอกเอียงเอกนั่นเองเอกชนะโล
นะคะ โชว์ ได้ถ่ายรูปกับน้องด้วย
เอกไปโกงเข้ามาเขาวิ่งไม่ทันเขาค่ะ
แล้วคนที่ชอบที่สุดโลมาก็ไม่ค่อยเยอะในวันที่เรามาคนไม่ค่อยเยอะนะคะ
ไปด้านหน้ากันเลยครับหงายท้องซิทอัพโชว์
เมื่อก่อน เนี้ยคือ
up and down ไปไกลๆ
จะมีว่ายน้ำกับโลมาด้วยนะคะ
of you ไปเลยค่ะ
แต่ว่าตอนที่ เราไปกันเนี่ย เขาปิดให้บริการอยู่นะคะ ก็เลยเหลือแค่ถ่ายรูป ค่าบริการในการถ่ายรูปวันที่มาม่าไปนะคะ จาก 800 บาทนะคะ เขาบอกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นก่อน ก็จะเหลืออยู่ 350 นะคะ
ทำยังไงคะ
ก็เลยได้ถ่ายรูป
สวัสดีครับทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ปรบมือให้โลมาครับท่านผู้ชม
ให้เวลาถ่ายรูปนานหน่อยนะคะ โลมาน่ารักมากขอบอกเลยค่ะ
ขอบคุณที่สนับสนุนถ่ายรูปกับพวกกระผม
มาดูกันค่ะ นี่ไง โชว์จบแล้วนะคะ
โอ๊ย
ดูเจ้าโลมา น่ารักมากค่ะ นะคะ
ตัวเล็กตาเอ๋ตัวเล็กหอมไหม ตัวเล็กหนู ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ให้เรามาจุ๊บแก้มไหมตัวเล็ก อ๋อ <laughs> จับจริงๆนะคะ พี่มองกล้องแป๊บนึงนะ โอเค